เอาละครับมาพบกับบทที่สามครับสนับสนุนด้าน
Sit tight back here, Doc.
เทคนิค และเทคโนโลยี
But I know the layout of the compound.
นะฮะ
Can't risk it.
คือตอน นี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเกม
Even with your pistol skills.
แล้ว นะครับ
I'll let you know when it's safe.
ก็มาดูกันเลยครับว่า ภารกิจต่อ ไป
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
ใน เจลไซ
How do we get in?
อี พีที่สามเราไปทำอะไรกัน ต่อนะฮะ
Going so.
The base commanders held security cards.
ตอน นี้ก็เหมือนให้เราหา
So we're searching corpses and uniform Zeke.
คีย์ การ์ดนะฮะ ในทหารที่
That's, um, most likely.
เดสมอลเล่แล้วนะฮะ
If they had time, they would have rigged mines on the way out.
เอ้ย เหยียบระเบิดวะโอเค
I got bugger all here. Reloading!
โอ้โหมาถึงก็จะเอกันเลยทีเดียวเชียว ขออนุญาตวิ่งกันหน่อยได้ไหม นี่นี่ นะฮะ คือตอนนี้เราก็ต้องเดินทางไปทำภารกิจนะฮะในการตรวจศพ ทหารที่ตายแล้วนะฮะเพื่อหาคีย์การ์ดอะไรสักอย่าง
I got bugger all here.
อ้าวเพื่อนดูข้างหลังว่ะ นี่ใจเย็นสิพวกใจเย็นสิพวกใจเย็นสิพวกใจเย็นสิ
The bull never wins, mate.
เอ อ เออไปทางไหนต่อวะ
Heads up for a lurker!
เอา ผิดทางผิดทาง มานี่มานี่
Lurker in the zone!
เอ้า เชี่ยมีกับระเบิดเยอะจังวะ โอเค ฮะ
All right, let's do this! Nothing useful here.
โอ้ไม่เจออะไรสักอย่างนะฮะ อันนี้โอ้ระเบิดระเบิดยิงทิ้งแม่งเลย เออ คือกับระเบิดก็คือยิงทิ้งได้นะฮะ
Too shabby.
เราก็จะรีบไปปฏิบัติภารกิจต่อไปนะฮะโดยการตามหาคีย์การ์ดนะจ๊ะ คือตอนนี้เรายังไม่ได้คีย์การ์ดนะฮะ น่าจะอยู่นี่ไหม แวบ
I have the card.
อ้าวเจอแล้วฮะก็คือ ตามล่าคีย์การ์ดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็
Clear. Let's move.
let's go let's go ไปไหน
Spotted a lurker!
กินสโกเบบังเกอร์ ต้องพาด็อกเตอร์กินโกไปที่บังเกอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เดินเหยียบกับระเบิดอ้าว แต่มันแม่งเยอะจังวะ โอ้โหโดนสองดอก เข่าแทบสุด ดีนะไม่เหยียบทีเดียวตาย
Enemy mines.
โอเคขอ พันยาแล้วกัน
Much better.
อืม มีอะไรมีอะไรกระสุน กระสุนกระสุน
They bolted the gate from the outside and took cover in the bunker.
โอ้มันเริ่มมาแล้วครับทุกท่าน
Not getting through there without a demolition charge.
ไปเราต้องวางกับระเบิดแล้วทีนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปืนก่อน
My kind of hammer!
โอเค
Mines, look out! Come on, you sons of bitches!
โอ้โห
Shut 'em up!
ติดตั้งกับระเบิด ปุ๊บ
Thanks. I owe you.
ติดติด ตูม โอเคนะฮะตอนนี้เราก็พังประตูได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
The area's clear.
อ่า ไปกันต่อเรามาลุย
Moving to the bunker.
The bunker is up the hill on the left.
มาเพื่อนมามามา ตอนนี้เราก็ต้องหาอ่าอะไรมีอะไรมั่งมีอาวุธนะฮะมีอาวุธมีปืนกลปืนกล อ๋อ เราต้องหาที่ติดตั้ง ปืนของเรานะฮะปืนกลเพื่อ ตั้งบังเกอร์นะฮะ กันฝูงซอมบี้ที่จะเข้ามาทำร้ายเรานะฮะ อ่าติดตั้งแล้วหนึ่งอันนะอันที่สองติดตรงไหนได้ เจอแล้วนะฮะ ตั้งตรงนี้ได้ ปั๊บ
Take out that screamer!
โอเค ใจเย็นๆไอ้สอง
Did we lose the key card?
พันลำอย่างเดียวฮะตอนนี้
All right,
Screamer!
let's do this!
คือแบบว่าตอนนี้ยาเราก็มี
Drop the gas bag!
พอใช้อยู่โอเคปืนแล้วเนี่ย ต้องไปหากิงโกลก่อน
Here you go.
โอเค
I'll get it open.
ส่งมอบอะไรคีย์การ์ดหรือเปล่าให้กิงโก ล
I need a drink.
ตอนนี้เราก็ต้องตั้งรับ ฝูงซอมบี้ที่จะเข้ามา ระลอกใหญ่แล้วนะครับตอนนี้เราก็วิ่งมาที่ปืนกล อลองดูยิงได้ไหมมีอะไรเนี่ย โอเค ปืนนี้ผมชอบมากเลยครับยิงทีนี่ขี้ไหล
My kind of hammer.
อ่าเรามีปืนกลอยู่อย่าไปกลัว นะมันจะมากันหรือยัง ตูม ตัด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  เอามาเลยไอ้สอง ล้มเป็นแถบอะจริง
I'm going as fast as I can!
ฟากฟากฟากกัน นะ จุเชียวฮะตอนนี้ อ่า ปืนกลหมดลูกกระสุนแล้วฮะเราต้องบูแล้วแหละบูแล้วแหละบูแล้วบูแล้ว
Reloading!
พี่บูแล้วนะน้อง นี่อย่าจ้องอย่าจ้องเนี่ยจ้องไอ้ ไอ้บอกหลายเทื่อแล้วอย่าจ้อง ทำหน่อย นี่ ตู้โอ้โห กระเด็นกระดอนไปเลยทีเดียวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มันเข้าไปในไหนเนี่ย เฮ้ย
Go! Let's go!
เอ่อ get inside the bunker เราต้องวิ่งไปที่บังเกอร์แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือต้องเข้ามาอยู่ในบังเกอร์นะ เนื่องจาก เขาให้เราเข้ามา อืม ดูดูดู โคตรเยอะ โคตรเยอะ ถ้าไม่เข้ามาคือตายห่าแล้ว ตายห่าข้างนอก
I'm on a tear!
ตอนนี้ประตูกำลังปิดนะ
The doors!
เราต้องต้านไม่ให้ซอมบี้เข้ามาในบังเกอร์ของเรา
Take down the ball!
เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาดิไอ้น้อง โอ้โอ้ ยิงยิงเข้าไป โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบังเกอร์แล้วนะครับ ยังไงทำอะไรต่อทีนี้ โห ถ้าขับรถได้โคตรเท่อะไร
The other door! It stopped!
Try it again!
We've lost power! Wait, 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 there's a backup generator! Where? Down this tunnel!
ก็คือ
Machine room! On the
เอ่อเราต้องการฝูงซอมบี้อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ให้เข้ามาฮะ
And stay in contact on the radio.
น่าจะประตูเมื่อกี้มั้ง
We're losing control here! Get the generator on!
แวบ ตอดเบาๆตอดเบาๆไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องพี่ตอดเบาๆเอง อ่า
This should hold back.
เจอปืนกลอีกแล้วนะครับ มีอะไรอีก จะเปิดไม่ได้ปะ
We need power! They're coming in!
โอเค
Much better.
ไอ้เรา มีใครเอาอะไรสักอย่าง สับแล้วเว้ย activate activate แล้ว ติดตั้งปืนกล ยังไงต่อทีนี้ เรื่อยเรื่อย
Somebody can that screamer!
I'm reloading!
Come to Dada! Bull! The doors are closing!
ตูมนี่ไอตัวใหญ่มันต้องโดนปืนนี้นี่หว่า
Adios!
อ๋อมันต้องโดนปืน นี้ปืนที่แบบมีความแรงอะนัดเดียวจอด
Shut him up!
ปืนระเบิด คือยังไงต่อให้ไปไหนเนี่ย มีเป้าหมายแดงๆอยู่ฝั่งนู้นโอ้โห
Hold your ground!
เฮ้ยเฮ้ย ซอมบี้มันหลุดเข้ามาแล้ววะเข้ามาได้ไงวะ
Somebody can that! Swap it out!
โอ้โหอยู่ข้างนอกเป็นเป็นกองทัพเลย
Got the screamer.
มันพยายามจะฝ่าวงล้อมเข้ามาเอาระเบิดไปแดก
Fire in the hole!
เอาระเบิดไปแดกอีก โอ้ม
One after another!
เฮียสารพิษมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ลุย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 
They're coming from inside the tunnel! We can't hold them!
I'm at the junction. I can reach a vent to power down the fan. You could get out.
Do it!
เราต้องไปอีกหนึ่งประตู
Gringo, stay! Get some!
นี่นี่นี่ ปืนนี้พี่แรงยิงแล้วกระเด็นกันเลย เหมือนลูกกระสุนผมใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ใบเลื่อยดีใบเลื่อยดี แป๊บ เงียบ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  เงียบเงียบเดี๋ยวมันพังเข้ามาเว้ย ยิงมันยิงมันเงียบ นี่ นี่นี่
Everywhere! Who's next? I'm reloading!
ให้ไปอะไร enter แฟนพัดลมแล้วพัดลม ไป enter พัดลมเออไปไป enter พัดลมกันเรา ไปเปิดพัดลม
Get on the panel and switch on the fan! We're good.
เราต้องสตาร์ท พัดลมแล้ว
Come and get it! Clear for now.
เงียบ
Down below in the command
เงียบเอาพัดลมปาดชุบชุบชุบ อะไรวะวิ่งเข้ามาตายก็เป็น
You shot me!
ปั๊บ อะไรไปไหนต่อ
We've got to move quickly.
สวัสดีด็อกเตอร์
We're at full power. Network is solid. Yeah, it's going to work.
Beautiful. We'll cover the doors.
อะไร beautiful beautiful
I can't do it alone.
Okay, well, what do we have to do?
We've got to power up the array. Trigger up the startup on the console downstairs.
Market
Let's do this!
เราต้องลงไปเอ่อเปิดอะไรสักอย่างเนี่ยอ่าเปิดคอมเหรอ ลุยเลยไหมลุยเลยไหม ลุยได้เลยไหมเนี่ยไป จุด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 พิมพ์ตะแตกตะแตกตะแตกนะ ใช้เป็นไว้ใช้เป็นไว้ ต้องรีบไปหาเอ่อกิงโก้ นะอันนี้ โอ้เจอระเบิดว่ะแจ๋ว
Screamer!
ลุย ลุยดิวะ ไอ้มันโดนเล่นแล้วไอ้ไอ้นั่นมันโดนเล่นแล้ว อืม ตึ๊ดตึ๊ดอ๋อยิงเพื่อนด้วยไปตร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 ตู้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 
I need to align the dish.
ใจเย็นดิสองลูก กระสุนพี่หมด
Activate the console to spin up the motors.
ไปไหนต่อ อ๋อลงไปด้านล่างอีก อีกหนึ่งครั้ง
I see a bull! Swap it out!
โอ้
Gas bag!
ใจเย็นใจเย็น
How's that? How's that?
ไป save ด็อกเตอร์อีกแล้วไป save กินโกลแล้วมันโดนเล่นอีกแล้ว ตามมาตามมา
I've got to get to the next station!
อ่ะกระสุนพร้อม ใครโดนเล่นมาข้างล่าง ไงกินโก ส่งสัญญาณอะไรได้หรือยัง ปุ๊บ
Surprise!
supply
Gotta reload!
นี่ฮะต้องไปไหนต่อ เสร็จยัง เสร็จยัง
Okay, it's working.
อ๋อโอเค โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย
Uh, uh, the key on the instrument panel, turn it.
โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนเราได้ส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะฮะ เพื่อเอ่อทำภารกิจให้รู้ร่วง อันนี้น่าจะเป็นฐานทัพนะ ผมคิดว่า
How's that?
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าเป็นฐานทัพอะไรสักอย่างที่โดนฝูงซอมบี้เข้ามาโจมตี
Done! It's working! I've authorized the key I can use with any laptop.
คือตอนนี้ เราต้องการส่งข้อมูล
Get to the roof and radio for evac.
ให้ ภายนอกรับรู้
The air defense grid is down.
ว่าซอมบี้พวกนี้มันต้องโดนทำลายนะ
Lurker in the zone! Stay down!
วีท็อปอะไรวะ เก็ตเก็ตเก็ตไป ไปไหนต่ออืมอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยอ๋อ
Phoenix, we need evac from the roof!
โอเคนะครับสำหรับจุดนี้เราก็น่าจะได้เจอกับฝูงซอมบี้อีกครั้งนะฮะเดี๋ยวเราต้องวางแผนวิธีการตั้งรับนะฮะตอนนี้เรามีเอ่อมีอะไรลวดปืนกลมีลวดหนาม
What now?
ติดตั้งได้ที่ไหนมั่ง
Phoenix, we need immediate evac!
จู้จู้จู้
Phoenix!
ไอ้นี่แล้วไอ้นี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Call it down! Rotting hell!
โอ้ขึ้นมาเลยน้อง
Phoenix, we need immediate evac! Phoenix! Shut up!
ตอนนี้เราเหยียบให้สองวินะฮะ ชุดแรกก็จะเข้ามาปั๊บ
Phoenix, if you hear me, we need evac now!
Now
Alpha, I read you. We need to get out! Alpha, I am inbound.
get out ออกไปออกไป We need to get out
Charge! I hear a lurker.
ต้องบอกกันเลยนะฮะผมไม่ค่อยเซียนด้านภาษาเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะฟังพอพอได้มั่งไม่ได้มั่งนะฮะ
Castle defenses!
ก็คือรู้แค่ว่าตอนนี้เราต้องตั้งรับอยู่ตรงนี้แล้วกัน มีสองฝั่งด้วยกันนะฮะโอ เค
I got an auto turret!
ตั้งไว้ให้หมด
They're on the other side!
Auto turret is live! Come on, you sons of bitches!
นี่เอาปืนกลสาดอย่างเดียวครับสาดเข้าไป
I'm on a tear!
อย่าให้มันขึ้นมาเว้ย
They're on the other side!
ไอ้พวกผีหาซอมบี้ อย่าหวังว่าจะได้เข้ามาเลย เฮ้ยไอ้นี่มันเล่นไอ้นี่มันเล่นมา เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ แวบ
The bull never wins, mate.
โอ้ ยังถึก นะฮะ ฝั่งนี้เอาระเบิดไปแดกเอาระเบิดไปแดกลูก
Grenade
ตูม
Swap it out!
มาเลย เอาเอาเอายิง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  ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอก
If they get inside, these control panels will open the fan grids.
One after it. Alpha, on my approach. You've got a massive swarm heading in from the north. Thousands. They'll break the uplink.
โอเค
You have remote access.
เหมือนตัวนี้ทีมงานเราก็รู้ว่าซอมบี้อยู่นี่มันเยอะขนาดไหน
From the other side.
เอาไปแดกอีก พี่มี อาร์ พี จี นะเว้ย สักตุ่ม ไหนเรา สักตุ่มไหม
Hold your ground! Gotta reload! Anything?
แวบ
One after another.
ลองดูลองดู
Alpha, I've got eyes on you.
ตูมหายหายทั้งแถบ
Reloading!
ตอนนี้มีฮอมาแล้วนะฮะสงสัยเราต้องขึ้นฮออีกแล้ว
Touchdown, let's go!
Let's go let's go เราทิ้งระเบิดลงใส่หัวมันแล้ว Let's go ไปไปเฮลิคอปเตอร์ได้เลย
Take out that screamer!
Much better.
ไปไปไปตามมาตามมา
Get us out of here!
ขึ้นลิฟต์เร็วๆ
They're gonna overrun the base!
โอเคนะฮะสำหรับด่านนี้เราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตูมโดนปรมาณู
God almighty!
Well,
หัวแตกกันทั่วแมปอะ
it works.
บอกเลย โอเคนะสำหรับ อี พี นี้ก็จบแล้วนะครับขอบคุณครับ